สวัสดีครับทุกคน เราก็มาชม สวนยางนะครับ สวนยางครูบับ สวนยางครูนิพาพร นี่แหละครับสวนยาง บรรยากาศดีร่มรื่น ไม่ร้อนครับ มีเปลให้นอนด้วยนะครับผม มีเปล ให้นอนเย็นๆ ช่วงนี้ก็บรรยากาศบ่ายโมง เย็นๆครับผม นั่งอยู่ร่มไม้ ร่มสวนยาง ก็มีเล้าไก่ เลี้ยงไก่ชน ไก่ชนหลานเขย สวนยาง10 กว่าไร่ครับผม